คดีอาญาเป็นศูนย์
ไม่มีนะฮะไม่มีนะทุกอย่างศูนย์นะฮะทุก
ผู้มีหมายจับเป็นศูนย์
ทุกอย่าง
คนเนาะนะครับ
ผู้มีหมายจับเป็นศูนย์เห็นไหม
นี่นะฮะ คำชี้แจง
เห็นไหมครับ ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มึงทำนะช่องอีลีมีแต่นะมึงเตรียมรับกรรมนะครับมึงข้ามตอหม้อมาเมื่อไหร่ที่สุวรรณภูมินะกูจะทั้งหมดล็อกมึง นะครับมึงเล่นข่าวแบบนี้นะครับ นะโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนี้ก่อน
โอเคครับ
นะไปต่อกันต่อนะ
ครับผม
พี่นาทีสู้ๆเด้อพี่กำลังใจให้
คือมันให้ข่าวว่าผมไปโกงแชร์ ผมเล่นแชร์ไม่เป็นครับ
อ๋อ ครับ
นะแต่ผมเล่นเท้าแชร์เป็น นะคุณถ้าผู้หญิงสวยๆเล่นเป็น
ครับ
<laughs>
ไปต่อที่อื่นนะคะ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับทุกคนครับกับพี่นาทีเนาะ
เธอบอกพอแล้วแม่
นครพนมยังดูจากบ้าน
อ้าวสวัสดีครับผม
เออ
ขออนุญาตทายเด้อ
ได้แล้ว ไอ้ยาพอแพมนะ
อ๋อครับผมอันนี้พ่อแพมเนาะครับผม โอ้ได้ซะอายุซ้ำกับผมเลยผมว่าเนี่ย ซ้ำกัน
เจ้าอายุจักปี
46
พอหลวงอายุ40
ฮะ
แล้วอายุ40 ปี
40 ปีป่ะยะ
แม
โอ่้เออเอาเสร็จเขากลัวอยู่ เออ
แล้วเราถ่ายกินต้มไก่เลย
เออ
ต้มปลา
อ๋อบอย
อ๋อต้มปลาต้มปลา
ไม่กินบ่
บอยครับติดธุระอยู่ครับพอดีไม่เด่นน้ำกสิกลับแล้ว
เออ
นะฮะ นี่แหละคนอ๋อพอมันไม่ได้น้ำ ดูสุดยอดเลย FC สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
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 โอ้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ใครอ่ะใคร ใครจำได้ไหมใครเนี่ย
ลูก
ลุงไหน
ลุงตุ้มตาม
ลุงมานา ป้าเดี๋ยวผมจะพาไปชมบ้านว่างี้ พาลุงมานาไปชมบ้านหน่อยนะเรานอนตรงไหนพาลุงมานาไปชมหน่อย
โอ้
นอนในที่ดิน
นอนในที่ดินโอ้นอน คือให้พ่อนอนตรงนู้นที่ดินตรงนู้น โอ้
พาลุงมานาไปชมบ้านหน่อยดิ ถูกบ้านเราอยู่นี่อยู่นี่ไปเดินอะไรตรงนู้นนี่
นี่
เรานอนตรงไหนพาไปชี้ให้ดูหน่อย ที่ดินที่เรานอนอยู่ตรงไหน
โอ้ตรงนี้ คือนอนอยู่ตรงนู้นชื่อน้องอะไรครับ
น้องเด็กก็เสีย
อะไรนะ
เด็กชายพนพัฒน์
เด็กชายพนพัฒน์
ชื่อน้องไทเกอร์เสือ
โอ้น้องไทเกอร์ น้องไทเกอร์นอนอยู่ตรงนี้
น้องคาริก็เป็นพนพัฒน์
โอ้ นอนอยู่ตรงนี้แล้วพ่อนอนอยู่ตรงไหน
นอนอยู่ตรงเต็น
นอนอยู่ตรงเต็นท์
โอ้นอนอยู่ตรงเต็นท์
นั่นบ้านพี่พิงค์
อ๋อนั่นบ้านพี่พิงค์
แล้วบ้านแม่พี่เขต
อ๋อ
มันอยู่ไกลไกลแต่ยังไอ
ไปก่อนเดี๋ยวขอตัวไปสักครู่
โอเค ตามสบาย
ไปด้วย
อ่ะ
อยู่กับพี่ตุ้มตามรอเด้อ
ไป
อ๋ออยู่กับพี่ตุ้มตามก่อน อ๋อ
ไปเดี๋ยวไปเอาเสื้อบ้านแม่ผู้ใหญ่มาขายก่อน
ของเหรอวะ
โอเค
ไอ้ตรงนี้
เอาไปเอาของบอกนึกว่าไปทำแหนมไม่ได้ไปทำแหนม
แหนมคุณแม่คนน่าจะทำเสร็จแล้วล่ะวันนี้
เดี๋ยวของมาขาย
เลี้ยงหมาน้อยนะพี่มานา
อ๋ออันนี้คือ อาณาจักรของตุ้มตามนี่เองกับแพมนะทุกคนนี่คือ ร้านขายเสื้อของเขานะฮะ มีกระเป๋ามีอะไรสวยๆห้อยอยู่ตรงนี้นะ
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคน
นะฮะ
วันนี้ พี่มานามาเยี่ยมบ้านนะครับ
อ่ะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พี่มานาก็มาเยี่ยมบ้านเป็นครั้งที่สอง
ไม่ อ่ะแล้วไก่เราอยู่ไหนตุ้มตาม แล้วว่าจะต้มไก่ให้พี่กินวันนี้ถ้าพี่มาเยี่ยมบ้าน
วันนี้ไม่ได้มีไม่มีไก่แต่ว่ามีอย่างอื่นมีปลา
ต้มนี้ได้ไหม
ต้มปลา
ต้มกวางได้ไหม
<laughs> เดี๋ยวว่าอย่างนั้นเลย มันเจอคนแปลกหน้ามันก็เลยเห่า
อ๋อ เหรอ
พี่มานามาครั้งที่สองยังไม่คุ้นเคย
อ๋อ
พาเยี่ยมชมบ้าน
เออไปเดินดูด้วย สวัสดีครับคุณยายครับ
คุณยายกำลัง
จ้า
สวัสดีครับผมคุณยายทำอะไรมื้อเย็นครับ
เกมพัก
แกงผัก
เกมพักมาอื้อ
ใส่มะอึ
อ๋อแกงผักใส่บักอึนะครับ โอ้หอมห่วย
อันนี้ปลาก็เพิ่งซื้อมาเนาะเราไปตลาดเตางอยมาไปซื้อมา
อ๋อ ซื้อปลามา นี่ก็แกงผักใส่บักอึนะครับ
แกงผักใส่มะอึกับพี่น้องครับ
เกมพักมาอื้อ
ก็
เห็นได้ยินข่าวว่าตุมตามไม่เคยนอนเต็นท์เลย
นอนรักเต็นนอนรักเต็มสามนะ
ผม
เออ
นอนนี่ทุกวันนะ
เห็นบอกว่ากางไว้แต่ไม่เคยนอน
จริงเหรอครับ
เออเห็นว่ากางไว้แต่เข้านอนเป็นพิธีแต่ว่าพอตกดึกจะไปนอนอยู่ในบ้าน
คือ ที่ ที่ผมไม่เคยนอนเพราะว่าผมไปบางเยี่ยมไง
จริงเหรอเห็นบอกว่ากางไว้ปุ๊บ ประมาณ ทุ่มสองทุ่มจะขึ้นไปนอนอยู่ในบ้าน
อ๋ออันนี้คือยายนอนครับ ยายนอน
จริงเหรอ
ตัวนี้ใช่ยายจะนอนข้างบน กับ
เหรอ
ตอนแรกมีคนมีนอนยายน้องแพมแล้วก็น้องไทเกอร์
อ๋อ
ที่นอนข้างบนผมมานอนเต็นท์คนเดียว
เออ
แล้วผ่านไป1 เดือน น้องแพมก็เลยมาอยู่เป็นเพื่อน มานอนเป็นเพื่อนกับน้องไทเกอร์น้องแพมน้องไทเกอร์จะมานอนที่นี่
อ๋อนอนตรงนี้ด้วยกัน
ครับ ยายนอนคนเดียว
อ๋อ
ก็สลับกันครับบางทีก็ไปนอนกับยาย
อ๋อ
วันที่ผมไม่อยู่นะผมไปวังเยี่ยมให้น้องแพมถึงอยู่กับยาย
อ๋อ อันนี้ก็คือ
สบายดีเพราะว่ามันต่อไฟต่ออะไรแล้วไงเนี่ยสมัยก่อน
ความเป็นอยู่เนาะ อืม
ไม่ได้ต่อไฟน่ะอยู่ลำบากมาก
อ๋อ อยู่ลำบาก
ก็ เกือบถึงเดือนอยู่เลย ตอนนั้นน่ะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจ
กลัวเขาจะใจอ่อน
ซื้อสายไฟแล้วก็ขอต่อครับปะนาข้างบ้าน
ไม่หาแค่อะไรมาตั้งนอนดี
ผมคิดว่าผมจะเอาแค่ตัวนี้แหละมาตั้ง
ๆเล็กไป หาแค่ใหญ่ๆเลย
แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับนอนแล้วเพราะว่า
อืม
มันอย่างนี้คืออย่างนี้พี่มานาผมจะเล่าให้ฟัง
อืม
ผมนอนเต็นท์เนี่ยแมลงมันกัด
อ๋อ
แมลงมันเข้ามาได้มันรู้มันมายังไง
เอามันเข้าไปได้ไง
มัน
มันน่าจะมีความปลอดภัยนะ
ไม่รู้สิมันมุดมันไต่มันเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วมันมากัดเรานะ
อืม
มด
มดก็เข้ามา
ใช่ มดเข้ามาอะไรมาอย่างเงี้ย
แต่หลังใหญ่นะ มาทันโทษนะ
หลังนี้แหละที่เอาไปนอนเขาค้อเนี่ย
อ๋อ
นี่แหละ ที่เราไปนอนเขาค้อที่ไปทำกิจกรรมกันก็ตัวนี้ลุงพลเคยนอนแล้วนะตัวนี้นะ
อ๋อเหรอ
เต็นท์นี้ลุงพลนอนแล้วนะ
อ๋อ
เพราะวันนั้นคือทางลีอาเขาจองห้องให้ผมไง
ครับ
เขา ให้ผมแล้วทีนี้ใครอยากนอนเต็นท์ก็นอนลุงพอเดินลุงก็มีห้องเหมือนกันแต่ว่าลุงให้ป้ากับน้องอมน้องน้ำมนต์นอน ลุงก็เลยอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็เลยมานอน
อืม
เต็นท์
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็ไม่มีมันมีเต็นท์ของผมไง
ครับผม ครับ
ก็เลยให้ลุงแกนอน ในห้องน้ำ
อืม นี่ก็คือความเป็นอยู่ของตูมตามนะครับ FC
นี่สวนหลังบ้าน
เหรอ
นี่หลายต้นเลย
เฮ้ยดอกอะไรเนี่ยไปดูดิ ดอกคาบ่
แม่น
อ่ะเรามาดูดอกคาของตูมตามครับ
อันนี้
FC
ช่วยกันปลูกนะน้องแพมกับคุณยายช่วยกันปลูกครับ
เหรอ
ใช่
เขาบอกเอาไปกินกับป่นเนี่ยอร่อยมาก ใช่ไหม
ผมก็ไม่เคยกิน
อร่อยจริงๆ
พี่มานาเคยกินไหม
เคยกินเมื่อเช้านี่แหละ
เหรอ
เออ กินนี่เขาจะบีมากินมันจะหอมคล้ายกับกลิ่นข่าเนี่ยแหละ
เดี๋ยวดมดูก่อน
ใช่ไหม หอมคล้ายกับกลิ่นข่าเลย นะกินกับป่นปลาแซ่บ
เยอะมากเลยนะ ต้นมัก อะไรนะมักซิดา
ๆธิดาก็มี
บ้านเฮาเอิญมักซิดาเนาะแต่ว่า
เออ
คนภาคกลางเขาก็เอิญมักต้นฝรั่ง ใช่ไหมพี่มานะ
เออถามหน่อย
ครับ
ตัวนี้ชีวิตครอบครัวมีความสุขดีไหม
ก็ จากที่เคยอยู่ต่ำสุดขึ้นมาก็ มีความสุขครับ
อืม ก็ดีแล้ว
ดีมากอยู่แบบพอเพียงใช้ชีวิตอย่าง ไม่เราไม่จำเป็นต้องหรูหราหรือว่ารวยมากเราอยู่
เออ
แบบนี้เรามีความสุขครับ
ครับ ก็ถามสารทุกข์สุขดิบของตูมตามครับเพราะว่านานๆเจอกันทีนึง อาทิตย์สองที่ไม่ได้เจอกันไม่ได้ไปบางเยี่ยมเนาะ
ประมาณ 1 อาทิตย์
ประมาณ 1 อาทิตย์เนาะมาเจอกันก็นี่ไงมาเยี่ยมเขาที่บ้าน
ใช่
ดูฮะสั่งดูนู้นนะโอ้เห็นภูเขา FC
วิวสวยที่นี่วิวสวยนะใช่
อันตุมตามดูดิ
ในอนาคตผมอาจจะ เอาเหล็กเนี่ยมาทำเป็นร้านค้าด้านหน้า
เหรอ
ครับต่อเป็นร้านค้า
อ๋อกองเหล็กที่นี่ใช่ไหมที่ว่าไปรื้อมาใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วกองเหล็กตอนนี้ก็ผมก็เอามากองไว้ตรงนี้ก่อน เพราะยังทำยังไม่ได้ต่อเติม
อืม
เพราะอะไรเพราะว่ารองบประมาณเด้อ
อืม
นะครับก็รอดีดินได้ด้วยแหละเพราะว่า
อืม
ตรงนี้มันเพิ่งอันนี้เนาะ
ครับ นี่ฮะ สวยฮะ ทำเลสวยบรรยากาศดี
เนี่ยต้นมะม่วงเนี่ยยายบอกว่า3 ปีมันมีผลิตติดผล
อ๋อที่กว้างๆคือของแพมของตุมตามหมดเลยเนาะ
ตรงนี้เหรอต้นมะม่วงนี่ไงเขตต้นมะม่วงนี่ไง
อ๋อนี่นะเขตคือเขตตรงนี้คือเขต นี่คือ
ของน้องแพม
อ๋อแพมกับตุมตามเป็นมรดกของแพม
แต่ว่าของใช่เป็นของน้องแพมไม่ใช่ของผม
เรามาอาศัยอยู่
เราเป็นคนมาอาศัยครับ
เออ มากระเป๋ากับ
ผม ใช่
เสื้อผ้า
คือตอนนี้ก็เห็นว่าน้องแพมไปขอทะเบียนบ้านมาแล้ววันนี้
อ๋อได้ยัง
ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าเห็นโทรบอกผมพี่ตามถ้าอยากย้ายมาอยู่กับหนูให้เอาทะเบียนบ้านเดิมมานะ ใช่
อ๋อ
ทะเบียนบ้านเก่า
เออ
เข้ามาย้ายอยู่นี่ผมก็จะกลายเป็นคน
ย้ายไปทางได้ย้ายไปทาง
ดงหลวง ได้ด้วยเหรอ
ย้ายไปทางได้
เขาต้องการฉบับจริงไหม
ไม่เอา
เอ้าใครมาเนี่ยน่ะ
เอาใครมา
พ่อน้อง
ฮะ
แพม
พ่อน้องแพมพ่อน้องแพมคือใคร
ผมก็ไม่เคยเห็น
ไม่คือใครก็คือพ่อตาของเราไง
เพราะใช่ครับพ่อตาแต่ว่า ก็อย่างที่รู้ๆกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวให้น้องแพมพูดดีกว่า
จะไปหวัดดีพ่อตาไหม
ไปสิครับ
ไปเขาให้ถ่ายไหม
ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยเราสต็อปก่อนไหม
เออเลยไปก่อนค่อยๆ
พี่มานะเดี๋ยวผมจะพามาดูต้นไผ่
อ่ะ พาดูต้นไผ่โอเค
นี่ อันนี้คือผมเอามาปักไว้ไม่รู้มันจะเกิดหรือเปล่า
ปลูกไผ่ปลูกงี้อ่ะจุนตา
ไม่รู้
ฮะ
เอามากันไว้
ไม่
คือสิ่งที่ผมปลูกเนี่ยไม่ได้ปลูกต้นไผ่นะ พี่มานาเห็นอะไรไหม
ถั่ว
ใช่แล้ว เห็นหรือเปล่า
อ๋อถั่วปลูกถั่ว
เอาไปตำกิน
อ๋อปลูกถั่วไว้ตำเนาะ ก็ดีนะ
ใช่ต้นถั่วหรือต้นตำลึง
ถั่วแต่ว่าทำไมมันต้นถั่วอย่างนี้วะฮะ ไม่ใช่ถั่วเนี่ยมันเป็นตำแยเปล่า ฮะ
นี่ อันนี้คือตำลึง
เออนี่ต้นอันนี้ต้นถั่วนี่ต้นถั่วนี่
อันนั้นตำลึง อันนี้ถั่ว
เออ อันนี้มันคล้ายกับอะไรวะ ต้นอะไร
ตำลึง
ไม่ใช่ตำลึง
มันเหมือนไหม
คล้ายกับเคลีย ตำแยเปล่า
ปลูกเยอะอยู่ต้นส้มโอก็ปลูก แล้วไม่รู้อยู่ไหน
เออ
มะนาวส้มโอ ฟักทอง น้ำผักอีตู อีอันนี้น่ะผมคิดว่ามันไม่มีผลมันไม่มี มะม่วงผมไม่เคยเห็นมันออกเลย
เออแต่ก็ต้องปลูกไว้อะ
เอาล่ม
ไม่คือเขาบอกว่าให้
ทำไม
แบ่งเขตแดนก็คือเขาแบ่งให้เรามรดกใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่
อย่างน้อยเออก็ยังเป็นหลักเขตแดนของเราไง
ใช่ใช่
มาตรงนี้แต่ถ้าวันยังไม่มีก็มันจะอันนี้ไง ไปถึงตรงโน้นอะไรเงี้ย
อันนี้ปลูกตั้งนานแล้วเนี่ยแกมบอกว่า ปลูกตั้งแต่ก่อนสร้างบ้านบ้านหลังนี้นะ
ครับผม
บ้านหลังเล็กของน้องแพมเนี่ยสร้างมา2-3 ปีแล้วนะ
เนาะ
3 ปีแล้ว
ใครเป็นคนสร้างให้
น้องแพมกับอดีตแฟนเก่า
อ๋อ
เขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาก็สร้างครอบครัวมาแล้วก็บ้านหลังนี้ก็สร้าง ได้2 ปีแล้วก็ไม่มาอยู่
เออ
ไปอยู่บ้านในบ้านเพราะว่า
เออตอนนี้ ไฟเข้าหรือยัง
ก็ต่ออาศัยคนข้างบ้าน มาใช้ก่อน
เออ
ตอนนี้ขอทะเบียนบ้านแล้ววันนี้
อ๋อขอทะเบียนบ้านเราสามารถขอไฟฟ้าได้
ไฟฟ้าน่าจะไปขอพรุ่งนี้ครับ
เนี่ยหลักไฟตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่เราจะเดินทางไปขอไฟที่กกตูมไม่ใช่สภ.กกตูมหน้าสภ.กกตูม
อ๋อจะไปขอที่สภ.กกตูม
ตรงข้ามสภ.กกตูมครับ
อ๋อคิดว่าต้องไปขอที่สภ.
<laughs> เดี๋ยวเข้าใจผิดเราต้องพูดชัด
อืม คิดว่าไปสภ.จนเคยชินแล้ว
<laughs>
ไปขอไฟก็ต้องไปที่สภ.เอานี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดครับ FC ผมมาเยี่ยมบ้านตูมตามวันนี้นะฮะ
ใช่
มาดูความเป็นอยู่นะดู
นี่
หลายสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
เหล็กเนี่ยนะครับ โอ้เยอะมากอาจจะต่อได้บ้านหลังใหญ่เลยแหละ
อืม
แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าอาจจะได้ตัด ใช้ได้เป็นบางส่วน
อืม
แต่ผมก็ไม่ได้เอามาหมดนะไม่ได้เอามาหมดไม่ใช่มาหมด ผมแบ่งให้แม่ดาด้วย และผมส่วนหนึ่งผมก็แบ่งให้กัปตันด้วย
อ๋อครับดีครับดี อ่ะมาเยี่ยมบ้านตูมตามครับ FC บรรยากาศดีนะครับ
ครับผม
มาเดินเลาะดูบริเวณบ้านเนาะตูมตามแอนแพมนะครับทุกคน
คือ ผมแบ่งให้แม่ดาด้วย เป็นพวกแผ่นฝา
เอาขอลงคลิปก่อนนะครับ
แผ่นฝาสีส้มนะ
ฝากสินค้า TP Skin นะครีมบำรุงผิวหน้านะครับซีบัคทอนพัดดื่มเพื่อสุขภาพเนาะ
แผ่นก็ใช้ได้
แล้วก็รีอานะครับ ผลิตภัณฑ์ดูแลรูปร่างนะฮะแล้วก็มาดีพีชชาเพื่อสุขภาพนะฮะไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากสินค้าสเปรย์แก้ปวดเมื่อยนะสมุนไพรสเปรย์สมุนไพรแก้ปวดเมื่อยตราบูริมตรา
นะครับฝากด้วยนะครับ
มานาไว้ด้วยนะครับ
TP Skin แล้วก็สินค้าทางร้านเรานะครับ
สั่งซื้อได้ที่ร้านแอดมานา
จะเป็นเสื้อผ้า
ที่ LINE Official TP Skin ส่วนสเปรย์มานาที่เบอร์โทร
หน้า
0947277777 ครับ74 ตัวเนาะขอบคุณครับ
TP Skin เนอร์ เอาเลยครับฝากหน่อย